ต่อไปนะครับชีตอันต่อไปคำว่าเอกนามที่คล้ายกัน เอกนามที่คล้ายกันคืออะไรครับเอกนามที่คล้ายกันคือเอกนามที่มีชุดตัวแปรเดียวกันและมีเลขชี้กำลังเนี่ยเหมือนกันเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูเก๋ยกตัวอย่างแยกต่างหากนะครับ เอกนามที่คล้ายกันอย่างเช่น 2x กับ 5x อันนี้เอกนามที่คล้ายกัน นะครับ 3bc กับลบ7ส่วน15แล้วก็ bc อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็คล้ายกันนะครับหรือจะเป็น 6xy กับลบ 3yx อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันเพราะมีค่าตัวแปรคือ xy เหมือนกัน ต่อขอโทษเขียนผิด xy เขียน yx เขียน yz เฉยเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคล้ายกันเพราะมี xy กับ yx เราเขียนสลับที่กันได้มันมีค่าเท่าเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันเหตุผลของการระบุว่าเอกนามที่คล้ายกันคือมันสามารถเอามาบวกลบกันได้ที่ค่าสัมประสิทธิ์ไง ถ้าเกิดว่าไม่เหมือนกันเอามายุ่งเกี่ยวกันไม่ได้นะครับ งั้นอันนี้ไม่น่ายากมานั่งไล่ดูเลยนะครับข้อหนึ่งเอกนามคล้ายกันหรือไม่คล้าย
นเรียนว่าในกระบวนการ
a กับลบ a คล้ายกันเพราะมีตัวแปรคือ a
อันนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว ต่างกันแค่ค่า ต่างแค่สัมประสิทธิ์คือ1นะครับข้อ2ไม่ใช่นะครับเพราะมี x กับ y ไม่เหมือนกัน ข้อ3
มีตัวเลขคร่าวๆสรุปตรงนี้
ใช่
อีกนิดหนึ่งครับ
เพราะเป็นตัวแปร ab เหมือนกันดูแค่ในตัวแปรอย่างเดียวเลยถ้าตัวแปรเหมือนก็เหมือนนะครับข้อ4อ่ะ x กำลังสอง y กับ xy กำลังสองอันนี้ไม่ใช่ นะครับไม่คล้ายนะครับข้อ5ล่ะ อันนี้ชัดเลย ตัวแปรหายไปถูกไหม ข้อ6ล่ะครับ 2nm กับลบ 2mn อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับหรือเปล่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะใช่สิ มันเป็น n คูณกับ m อ่ะอีกอันนึงเป็น m คูณกับ n อ่ะมันแค่ สลับที่กันเฉยๆนะครับข้อ7อ่ะ อันนี้ก็ใช่นะครับเพราะว่า มันเป็น ตัวแปรยกกำลังศูนย์ ตัวแปรอะไรก็ได้เราเขียนได้เหมือนกันได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อ8อันนี้เป็น a กำลังสอง a กำลังสองกับ a กำลังสามอันนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าค่าตัวแปรดีกรีไม่เท่ากัน นะครับข้อ9ล่ะ 2x ส่วน3กับลบ 7x อันนี้มีตัวแปรเป็น x เหมือนกัน ใช่นะครับข้อ10ล่ะครับ 5xy กับ 10yz ไม่ โอเคง่ายๆเลย